ถัดมาเป็นราศีสิงห์นะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมค่ะ คำทำนายในด้านการงานนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 16-30 พฤศจิกายนนะคะ งานมีความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคง คุณจะได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่หรือคนในทีมมากขึ้น เพราะความสม่ำเสมอของคุณโดดเด่น ระวังความเหนื่อยล้าจากการเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้ทุกคนจนเกินตัว ช่วงปลายเดือนมีโอกาสเล็กๆที่จะเปิดมุมใหม่ในงาน แต่ว่าไม่ต้องรีบตัดสินใจทันทีนะคะ ด้านสุขภาพพลังงานขึ้นลงเพราะพักผ่อนน้อยกว่าที่ควร และถ้าคุณยังฝืนเดินหน้าแบบไม่พัก อาจจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนลงได้ แนะนำให้หาเวลานิ่งๆอย่างน้อยวันละ10 นาที เพื่อลดแรงกดดันในร่างกาย ปลายเดือนร่างกายจะรู้สึกเบาขึ้นค่ะ ถ้าคุณให้เวลากับตัวเองจริงๆ ด้านความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คุณโสดจะมีคนสนใจเข้ามาแบบเงียบๆ เป็นพลังงานของคนอบอุ่น นิ่ง และจริงใจ คนมีคู่นะคะจะมีบทสนทนาเรื่องความสัมพันธ์ เช่น การแบ่งหน้าที่ การดูแลจังหวะชีวิตร่วมกัน คุณจะรู้สึกว่าความรักจับต้องได้มากขึ้น แม้จะไม่หวาน เป็นช่วงที่ความรักเติบโตจากความเข้าใจลึกๆ มากกว่าการแสดงออกภายนอกค่ะ ด้านการเงินนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อยู่ในโซนที่ปลอดภัย แต่ยังต้องระวังการใช้เงินแบบปลอบใจตัวเอง รายรับนิ่งดีค่ะ แม้จะไม่ได้พุ่งแรง คุณจะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ หรือโอกาสเกี่ยวกับรายได้เสริมในช่วงหลังวันที่ 24 นี้ค่ะ เป็นช่วงที่ควรเน้นเก็บมากกว่าเสี่ยงนะคะ สำหรับไฮไลท์ในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีโมเมนต์หนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มกลับมาคุมชีวิตได้อีกครั้ง และมันคือความรู้สึกที่ดีมากค่ะ